พี่เมย์ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยพี่เคยทำสถิติตรวจที่เกิดเหตุ1วัน14ที่
พี่เมย์ว่าขอถามหน่อยสิ พี่ไม่กลัวศพเหรอคะ
แรกๆก็กลัวนะแต่พอทำไปเรื่อยๆมันก็ชิน พี่กลับรู้สึกสงสารเหยื่อมากกว่าที่ถูกฆาตกรรม เคสนี้ เหยื่อก็เป็นเพื่อนร่วมงานพี่ซะเอง
แล้ว ผู้ชายที่ยิงอ่ะเขาเป็นใครเหรอคะพี่เมย์
เห็นว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะเคสนี้ยังดีที่รู้ว่าฆาตกรเป็นใคร บางเคสกว่าจะหาหลักฐานเพื่อจับฆาตกรได้เนี่ยพี่ก็ต้องกลับมาตรวจที่เกิดเหตุซ้ำตั้งหลายรอบ
ครอบครัวพี่เนี่ยต้องภูมิใจในตัวพี่มากแน่เลยค่ะ พี่ทำงานหาความยุติธรรมให้กับคนตาย
พิสูจน์หลักฐานทำงานปิดทองหลังพระ คนไม่ค่อยรู้หรอกว่าเราเป็นกลไกสำคัญในการไขคดี แต่พี่ก็ภูมิใจในงานของพี่นะ ข้าราชการตัวเล็กๆที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เมย์เชิญนี่หน่อย
พี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ ข้าราชการตัวเล็กๆที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
คดียิงกันในงานแต่งครับท่าน สาเหตุเกิดจากเจ้าสาวคบผู้ชายสองคนครับ มือปืนถูกเจ้าสาวทิ้งเลยแค้น เลยมายิงทั้งคู่เสียชีวิตครับ
พิศวาสฆาตกรรม
เพื่อนผมต้องมาตายเพราะผู้ชายอีกคนของเจ้าสาวตัวเองครับ
ผมเสียใจด้วยนะ แล้วคดีหมอมณฑลล่ะถึงไหนแล้ว
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยครับท่าน
เราต้องเร่งปิดคดีผมไม่อยากให้มีคนตายอีก
ได้ครับท่าน ผมกับลูกทีมจะรีบหาตัวฆาตกรให้ได้ครับ
<coughs> ว่าที่พี่พามาเที่ยวทะเลเนี่ยเพราะว่า พี่อยากชดเชยให้ว่า เมื่อวานเกิดเรื่องที่งานแต่ง
<laughs> เมื่อวานเนี่ย ว่าได้ไปเห็นพวกพี่ทำงานกัน ว่ารู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ พี่โจ ว่าเปลี่ยนแผนในชีวิตใหม่แล้วนะคะ
อะไรฮะ
ว่าจะสอบเข้าเป็นพิสูจน์หลักฐานค่ะ
เอ้า ว่าอยากเป็นอาจารย์มหาลัยไม่ใช่เหรอ นี่ งานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมันเหนื่อยนะต้องทำงาน24ชั่วโมง บางช่วงที่มีคดีเยอะๆเนี่ยก็แทบไม่ได้กลับบ้านเลย
แต่มันก็เป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านี่คะเราเนี่ยสามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนตาย งานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไม่ได้รับคำขอบคุณจากคนที่เราทำงานให้ แต่สิ่งที่เราได้รับเนี่ย คือความภูมิใจในตัวเองค่ะ
พี่ภูมิใจในตัวว่านะ
ว่าก็ภูมิใจในตัวพี่โจมากเลยค่ะ <laughs>
เที่ยว
มันเที่ยวอะไรหรอ
อร่อยไหม ใช่
อร่อยค่ะ
อืม อืม
พี่ไม่กินข้าวนะพี่จะกินว่านะ
กินข้าวดีกว่าค่ะ อืม
อร่อยเพราะคนป้อน
อืม
คำว่ารักอยากได้ยินซ้ำๆจำรักเขาทั้งน้ำตา